มันบอกจอยเอาเป้าเอาเป้า
เต็มเลยว่ะเว้น
ว่าเขาบอกพี่ไม้ว่ามันบอกจอยเอาเป้าเอา
ยิงตัวเองแบบไอ้ เจ็บต้องไปเก็บ
เออ
ถอย
เฮ้ยสอยรีเฟก
พี่ไม้หลัง
โอ้โหไอ้เชี่ย
เข้ามาแล้วน้อง ช่วยถอยวะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนน่าจะอยู่ข้างบนละ
ข้างบนหรือข้างล่าง
อยู่แถวแนวนั้นแหละข้างล่างไม่ข้างล่างก็ข้างบนอ่ะ
มันวิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว
วิ่งบนอยู่แถวนั้น
จะไหมมานี่ จะครับ
ไม่ตาย
ช่วยจอยครับ เดี๋ยวเข้า
Thank you.
ได้ได้ได้
mark หน่อย mark หน่อย
Watch out!
ตรงนั้นเลยใช่ปะ
ไม่มียาปะ
ไม่มีเลย
Watch out!
พี่บอกให้หนูนะ
โอเค
Thank you.
ไม่คนละตัว ตัวหลังกล่องใช่ไหม รอโดนวิ่งรอโดนวิ่ง กลับมากลับเข้ามาเธอกลับเข้ามา
ไม่ยังไม่ได้ยาเลยวะน้อง
เออเดี๋ยวแบ่งให้
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
นี่ได้ยากันหมดแล้วใช่ปะมีใครยังไม่มียาติดตัวไหม
ได้แล้วได้แล้ว
มีใครไม่ได้ยา
เนี่ยได้เมื่อกี้เลย
ติดตัวอะไรไหม
ยังไม่มีเลยยาติดตัวยังไม่มี
ไปอ่ะ
เอโฟไปโฟไปเอาโฟไปยาติดตัวแบ่งกันนี่ อีกอันหนึ่ง
Watch out!
โน้ตบุ๊ก เอาตามมาตามมาบุกแล้วบุกแล้วบุกแล้ว
หนูก็ว่าก็ชีเรียกแบบเนี้ย
เจอจ้า เดี๋ยวนึงขอเปลี่ยนดูนี่ก่อน ขึ้น
ว่าก็ชี
ข้างในข้างใน
Marked a location.
ยิงกล้อง
Watch out!
เหลือหลังนี่
Watch out!
ขวา ระวังตัวกลางระวังตัวกลางขอพันยาก่อนขอพันยาก่อน ใครมีที่วาร์ปอ่ะ
ไม่มีเลยสักอัน
ไม่มี
มีต้องมีสักคนหนึ่งจอย
อ่า
มา แป๊บนึง
หน้าที่วาร์ปแล้วจะไปไหนยังไง
ดูกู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 กูไปไหนไปนั่น
Marked a location.
ไหนแล้วอ่ะ
แรกกับเราขอโทษทีมกู
เหรอ
เจอจุกเจอมันจุก
อย่า
หน้าจอยหน้าจอยมากลับไปกลับไป
พี่จอย บ้านเรือมี
มาร์ค เรือใช่ไหม
อืม
บนไหน
ยิงไม่ออก
ไปปะเปิดชีวิตกับกู
ก็ชุบไม่ได้
รีบวาร์ปมานะเปิด
ไม่แล้วมึงเปิดทะลุไปได้ไง
วาร์ปไปให้แล้วรีบมา ไอ้นี่ป่ะไอ้นี่ป่ะที่มันบอกว่ามาใช่ป่ะ
สวัสดีครับ
Thank you.
เสียงคุ้นๆอ่ะ
โอ้ยอ้าวไปแล้วไปความเข้าไปแล้ว
ใช่ใช่ ไอ้คนที่จอยอะเรียกพี่จอย
ที่มันบอกว่าจอยเอาเป้าหรืออะไรอ่ะเจอ
อ้าวเขาไม่ได้ยินเสียงได้ไงวะ
อ้าวกูไม่ได้ชีวิตอีกแล้วโอตาภาพ
เอ้า <laughs>
ลงนี่นะลงนี่นะ
ลงไหนอะลงนู่นนะ
มึงคิดว่าไงวะถอย สองตา
ก็ไม่ได้ยินได้ไงอะเมื่อกี้
ได้ยินจากฝั่งจอยไง แล้วได้ลากมันมาหนังเมื่อกี้ลากแล้ว เฮ้ย
มาเอ้ยมา
สายมานี่สาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปนู่นเลยไปนู่นเลยแต่กูอ้อมไป
Help! Watch out!
เฮ้ยเล่นกันไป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 เอากันให้อยู่นะเดี๋ยวอ้อมหลังภูเขาให้
โอ้ ชิบหายละมึงบนก็มี
Watch out!
ยาแป๊บ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
กระสุนหมด กำลังไปกำลังไปตรงไหน mark
ไฟโดน damage วะเนี่ย
Watch out!
ชั้นไหน
บนบ้านบนบ้านชั้นสอง
ชั้นสอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Thank you.
มีข้างล่างอีกไหม
เดี๋ยวชมเองถอยเล่นไปถอยเล่นไป
ก็จะมี
บนเขาอ่ะ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยตัวใครยิงเนี่ย
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
โอ้โหอะไรเนี่ย
เข้าไปได้ข้างในสอย
Thank you.
แป๊บนึงนะ
พี่ได้ไปนะผมขอขึ้นไปรีกระสุนจากไอตัวบนก่อน
ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
ราคาไปไหนวะ
เดี๋ยวหนูหาเซราวีใหม่ในกระเป๋าแม่เหมือนหนูใส่ไว้
หลังคาหายไปแล้ววะ
บนเขามันไปยังอ่ะน้อง
ว่าตายเนี่ยแมวสวนแล้ว
ไปแล้วลงข่าวกู
เต้ยตัว อาคารหน้าเว้นไปไหนวะนะ
Watch out!
ตายแล้วอีกนะหนึ่งตัว ขอรีก่อนขอรีก่อน พี่ save กันมานะผมไปอ้อมให้
กินแล้ว กินหมูแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วผมตกจากหลังคาโอ้
วิ่งทำอะไร ไม่เอาดิ
จอยซ่ากูเดินละเดินหาละ
จอยจะชาร์จแบตจอยจะชาร์จแบต
ไม่อิ่มอีก แต่หมอแบบอิ่มเลย
ซ้ายขวาเต็มเลย เฮ้ยกูโลนน็อก
ไอ้เหี้ยแล้วกูร่วงนะ
เฮ้ย น้องพี่
มันซ้ำกูเลย
พี่จอยระวังนะ
ร้อยไหม
ถูกปะ เฮ้ย
I'm recalling a teammate.
ชุบต่อย ชุบต่อยเลยพี่
ร้อยน้อง
Thanks.
หมดปะ
หมดตรงเนี้ย
ไอ้ตรงกูตายมันหมดยังอ่ะน้อง
ตรงที่ยิงมึงหมดละเหลือตีเนี่ยแหละ มันไปห้อยอยู่ตรงไหนตัวหนึ่งวะ
เชี่ยพอพี่จอยมาแล้วเล่นเข้าได้เฉย
ระดับจอยซ่าเนาะที่มั่วไม่สนลูกใคร ไม่คุยกับกูแล้ว
มีเหมือนมีปะจำไม่ได้ละมีแล้วไม่มีไม่รู้
ไอ้ดิ
เฮ้ยขวาวิ่ง
แต่จำแต่ไม่รู้จัก
Watch out!
เยอะ
ไปไหนแล้ววะ
อืม
บ้าน บอด
คุ้นๆอยู่
ที่รุนข้างแก้วอ่ะ ไม่ดีเล่นลำบากอย่างวะ เพื่อนมันน่าจะอยู่บ้านจู
เฮ้ย
บ้านไหน
บนบ้าน
Watch out!
บ้านที่ยิงกันเมื่อกี้
ไหนนะ บนบ้านเราใช่ปะ
คนละตัวใช่ปะ
Watch out!
เฮ้ย
เคยเบรกไอ้ฟาร์มเบรกคือยาเนี่ยใช่ปะ สุดที่อยู่ไม่เอา
เฮ้ยบนหัวพี่
ตรงไหน
เนี่ยบนหัวเลย
Watch out!
ซ้ายอ่ะ
ตาย
อยู่ไหนกันหมดวะ กระตุกว่ะเหมือนแถวเนี้ยแหละ
ปะ
เข้าวง
เฮ้ย
ไปไหน
วิ่งลงเลย
เหนียว เหนียว
Marked a location.
เดี๋ยวโค้งไป โอเคครับ ระวังซ้ายยิงระวังซ้ายยิง
ก็ต้องไปเอาซ้ายก่อนมั้ง
เอาเลยตามไป
สวยไม่ได้ตามนะ
ไม่เป็นไร ผมในรถต่อ
Awesome.
ตรงเขามันมีสองตัวนี่
Watch out!
ตรงไหนเว้น
เดี๋ยวซ้ายสอยยิงไปยัง
ยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงแล้ว
เหลือหน้าจอย ถ้าจะว่าจะระวัง วงอยู่ประมาณ
ไม่ได้น่ะจบนี่มายาน่าละ นั่นกับน้อง
รูปตีนขึ้น น่าจะตัวที่จอยยิงน้องป่ะ เฮ้ยมี
ข้างหลัง
เฮ้ยจอยโอ้โห นี่เตะตูดเมียกูก็วันนี้แหละ
Victory belongs to us.
เธ อเจอไอ้นี่เขียวนี้ยังน้อยไปเดี๋ยวเจอเขียวหลังคาถามไอ้สอยดูดิ
<laughs>
กูจำขึ้นตาเลยแม่ง มันไปนอนตีบอยู่บนหลังคาเนี่ยพี่ไมค์ดู mark ที่ผม mark นะ ไหนวะ เนี่ยหลังคาไหนวะ
เออ
วันนี้คือนี่ใช่ป่ะ นี่ซื้อของนี่หลังคาตรงนี้
อืม
mark เหลืองอะ
อืม
แม่งไปนอนติ่มโอ้โหไอ้สันขวาน
สี่ครับ